นี่มาต้มขานะครับต้มขา
ต้มยำทำแกง
ต้มขาใช่ไหม
ต้มขา
ป้าก็มานั่งกับลุงแม่ลุงพงนี่เอา
เอ
มา
อมา
เร็ว
นี่
เลย
ต้มขาต้มขา
ต้มขาหมู
ต้มขาต้มขา
มาลุงแม่นั่งนี่
อันนี้ต้มขาต้มขา
ลุงแม่แช่หน่อยเขาตั้งใจทำให้แล้ว
ต้มขาต้มขา
จ้า
ลูกหลานสาทำให้
ต้มขาต้มขาต้มขา
ต้มขาหมู
ร้อน
มาเนี่ย
ต้มขาต้มขา
โอ้ย
ข้าวเหนียวหนาไปวะ
แม่โต๊ะมานั่ง
นี่ของพี่เมธ
วันนี้
มาแล้ว
จะได้หันหน้าไปทางนู้นโอเค
ก็ไป โอเค
ได้ยังเนี่ย
หันไทย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เด็กๆมาดูไว้หัดทำ
อ่ะลุงแม่
ร่ำรวยร่ำรวย
ปีใหม่นะคะพี่ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ให้รวยรวยให้รวย
เป็น
รวยยิ่งยิ่ง
รวย
เนาะ
ขึ้นไป
ให้ก้าวหน้าหน้าที่การงานขึ้นปีละ4
มีเงินมีทอง
ขั้น 5 ขั้น
สาธุ
สองขั้นสามขั้นสี่ขั้น
ปี
ขึ้นปีละขั้น
ละสี่ขั้นเลยเหรอ
ปีนี้ได้2 ขีด ปีละ 2ขีด
ปีต่อไปก็จะดีขึ้นทุกปีทุกปีไง
2 ขีด2 ขีดเนาะ
ร่ำร่ำรวยรวย
สาธุ
บรรยากาศบรรยากาศ
งั้นน้องขอตังค์ด้วยนะใครมี
ให้เรียนหนังสือเก่งให้ร่ำร่ำรวยรวย ให้ถูกหวย
สาธุอันนั้นเราต้องการมากเลย
ไปลูกไป
หวย
รอ
เรียนหนังสือเก่ง
เด็กๆมาลูกมา มาต่อแล้วเด็กๆมาต่อ
ให้หมานหมาน ให้มีถูกหวยรางวัลที่ 1สัก5 ใบก็พอไม่ต้องเยอะ
ซื้อแค่2 ใบเองไหว้ลุงพงก่อน
เก่งเรียนหนังสือเก่งนะ
สวยวัน
อย่าดื้อสวยวันสวยคืน
อย่าขี้งอน
สวยสุด
สวยสุด
อย่าขี้งอน
คนนี้สวยสุด
คนนี้อย่าขี้งอน
อีเวิร์งน้อยเนี่ย
เรียนซื้อเก่ง
ๆยาจีน
ให้เป็นเจ้าคนนายคน
คนสวยคนสวย
นี่ทำ
พ่อไปไหนล่ะ
ไปสิ
ให้โตโตสวย
เชฟมิ้นเชฟมิ้นเชฟมิ้น
เชฟมิ้น
เชฟมิ้นเชฟมิ้นเชฟมิ้น
ให้สวยวันสวย
สวยวันสวยคืนเป็นนางสาวไทยเมย่านะลูกนะ
โอ้ยดอกไม้สวย ดอกไม้สวย
เจอกันแช่
มานี่มารอตรงนี้
อ่ะครับป้าไปเพนป้าเพน
แม่ต้องเปียกแล้วมันหน่อย
เปียกกันเลยมัน
โอ้ยกับมังนี่มันหลายคนนะวะเอาขาใครวะเนี่ย
ต้องถอนทับออกไง
อนาคตเป็นนักร้องอะเนี่ย
สองมือลูกสองมือ
เป็น
เก่งนะลูกนะ
เป็นนักร้องอนาคต
ไป
อันนี้นิดนึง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 
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว
อันนิดเดียวนิดเดียว
เนี่ยเดี๋ยวลุงพง
นิดเดียวนิดเดียว
สองมือสิลูกจับแก้วสองมือแล้วจับตูดไปหาป้าเพน
ว่าเดินทางนู้นสิ
คนนี้ได้คนนี้ก็อยากได้ด้วยคนนี้ก็อยากได้ด้วยเอ๊ คนนี้เขาก็อยากได้
สองมือลูกสองมือ
เก่งๆนะลูกนะเรียนเก่ง
เอาให้พี่ด้วย
อันนี้เดี๋ยวไปไหว้แม่
รวยรวยรวย นั่นแหละ
ลงโพลงไทย
ใบร่วงหมดแล้ววะ
ต้องใส่ แล้วเลยไม่ยอมชิดนะเหรอ ไม่ยอมชิดเหรอ
เอ้ยอย่าผลักอย่าผลัก
พี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อน
อ้วนมาแล้ว
สุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ ความสุขความสุขความสุข
เลย
ไปให้ลงมือ
มีความสุขนะพี่นะสุขภาพแข็งแรง
เลี้ยงน้องนาน
สำคัญตรงนี้แหละ
เหนียวไปนะ
ๆเลี้ยงน้องเลี้ยงหลาน
โอ้ยอย่า
ได้ข่าวว่าสองลังนะคืนนี้ ข่าวว่าสองลังคืนนี้
ไม่ใช่
เลี้ยงน้องนาน
หลานนะ ถึงเหลนแล้วถึงเหลนแล้ว ถึงเหลนแล้ว
โหหนาว ไปเอา
มาหลังจากเพื่อน
ให้ประสบ
ลืมเอาขาใส่
ให้มันหมานเลย แข็งแรงนะลูกแข็งแรง
โอ้โหเอาเลย
เปียกเลยเปียกเลย
ยักคิ้วยักคิ้ว
สวย
ผมบอกให้ยักคิ้วทำไงยักคิ้ว
ปิ้งปิ้ง
ยักคิ้ว